กราบสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ช่อง A LO TEST นะครับก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับอย่าลืมไปกด subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกับผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะผมจะพูดถึงเรื่องราวภายในเรือนจำนะครับเรื่องของการพักโทษและการพักโทษเป็นกรณีพิเศษเนื่องจากว่ามีเพื่อนๆหลายท่านนะครับสอบถามมาอยากรู้ขั้นตอนของการพักโทษนะครับผมก็จะอธิบายให้เพื่อนๆเข้าใจแบบง่ายๆตามสไตล์ A LO TEST นะครับอย่างแรกเลยนะครับเรามาดูถึงคุณสมบัติของผู้ที่จะได้รับการพักโทษนะครับหนึ่งต้องเป็นคนที่มีความประพฤติดีนะครับสองนะครับเป็นคนที่มีความก้าวหน้าทางด้านการศึกษาพูดง่ายๆก็คือหมั่นออกไปอบรมนะเวลาเขามีโครงการต่างๆมาก็ไปอบรมนะครับเราก็จะมีวุฒิมีใบประกาศนะครับเพื่อที่จะมาประกอบในการที่จะนะครับยื่นขอพักโทษนะครับสามนะครับเป็นคนที่ได้รับการฟื้นฟูทั้งสภาพจิตใจและร่างกายตามหลักสูตรของกรมราชทัณฑ์นะสี่นะครับเป็นคนที่มีความประพฤติดีนะครับก่อนที่จะเข้ามารับโทษตรงนี้ขึ้นอยู่กับการสืบเสาะนะครับบางคนเนี่ยอยู่ในสังคมภายนอกนะครับก่อความวุ่นวายชาวบ้านร้านตลาดนะครับคนในชุมชนเนี่ยไม่โอเคหรือว่าไม่ต้อนรับที่จะให้กลับไปใช้ชีวิตในชุมชนเวลามีการสืบเสาะนะครับฝ่ายปกครองหรือว่าคนที่จะออกใบรับรองนะครับนะให้กับผู้อุปการะเนี่ยเขาก็อาจจะไม่อนุมัติตรงนี้นะครับห้าก็คือความน่าเชื่อถือของผู้อุปการะเวลานักโทษจะออกไปใช้ชีวิตข้างนอกนะครับมันต้องมีผู้อุปการะดังนั้นนะครับความน่าเชื่อถือของผู้อุปการะนะครับต้องมีอาชีพการงานเป็นหลักแหล่งมีที่อยู่อาศัยชัดเจนนะครับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองหรือว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาถึงจะออกใบรับรองความประพฤติให้ไม่ใช่ว่าจะไปอยู่กับคนขายยาคนเล่ร่อนแบบนี้ก็ไม่สามารถทำพักโทษได้นะครับหกนะครับระยะเวลาในการที่จะขอทำพักโทษเจ็ดนะครับความปลอดภัยต่อสังคมนะอันนี้ก็สำคัญนะครับเรามีพฤติกรรมยังไงนะครับนะเวลาเราใช้ชีวิตอยู่ข้างนอกดังนั้นนะครับเวลาทำสืบเสาะหรือว่าขอใบรับรองความประพฤตินะครับญาติพี่น้องเนี่ยต้องไปแจ้งกับเจ้าหน้าที่นะครับฝ่ายปกครองรวมถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับว่าจะขอรับอุปการะคนนี้นะครับขอใบรับรองความประพฤติเจ้าหน้าที่เขาก็จะพิจารณานะครับสมมุติว่าเรามีคดียาวเป็นหางว่าวก่อนที่เราจะเข้ามาอยู่ในเรือนจำนะครับทั้งทำร้ายร่างกายลักจี้ชิงปล้นเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็อาจจะไม่ออกใบรับรองให้ญาติเราได้นะครับใบรับรองความประพฤตินะครับพสามพสี่มันเป็นหลักฐานสำคัญนะครับที่จะนำมาประกอบในการนะครับรับการพักโทษ และอย่างสุดท้ายนะครับก็คือประวัติของการต้องโทษนะครับโดยปกติแล้วนะครับในสมัยก่อนเนี่ยเขาจะให้เฉพาะคนที่ต้องโทษเป็นครั้งแรกหรือว่าติดคุกเป็นครั้งแรกนั่นเองครับแต่ในปัจจุบันนี้อาจจะมีการแก้ไขเงื่อนไขตรงนี้ไปบ้างเนื่องจากว่านักโทษมันเยอะนะครับบางคนอาจจะรอบสองได้รับการพักโทษบางคนรอบสามได้รับการพักโทษแบบนี้ก็มีในปัจจุบันนี้นะครับขึ้นอยู่กับนะครับช่วงและเวลานะครับที่กรมราชทัณฑ์นะครับเขาจะพิจารณาแก้ไขเงื่อนไขบางอย่างขึ้นมาเพื่อระบายนักโทษทีนี้นะครับเรามาฟังเงื่อนไขของการพักโทษเป็นกรณีพิเศษนะใครบ้างนะครับที่เข้าเงื่อนไขนี้นะครับอย่างที่หนึ่งก็คือนะครับนักโทษที่มีอายุครบเจ็ดสิบปีนะครับหรือว่ามีอายุมากกว่าเจ็ดสิบปีขึ้นไปนะครับพูดง่ายๆก็คือคนแก่คนชรานั่นเองนะครับในกรณีแบบนี้นะครับทางราชทัณฑ์เขาจะมองว่าเป็นภาระของเรือนจำนะครับเนื่องจากว่าไม่สามารถทำประโยชน์ให้กับเรือนจำได้นะครับเอาไปฝึกอบรมอาชีพ เวลาพ้นโทษออกมาอายุ เจ็ดสิบแปดสิบ ก็ไม่สามารถนำมาประกอบอาชีพได้ เอาขึ้นกองงานทำงานให้กับเรือนจำก็ทำไม่ไหวดังนั้นคนเหล่านี้ก็จะเข้าเงื่อนไขของการพักโทษเป็นกรณีพิเศษ อย่างที่สองนะครับนั่นก็คือนักโทษที่เจ็บป่วยร้ายแรงหรือว่าเจ็บป่วยเรื้อรังนะคนที่ป่วยหนักๆนะครับป่วยติดเตียง ไม่สามารถขยับร่างกายได้ลักษณะแบบนี้นะครับก็สามารถยื่นขอพักโทษเป็นกรณีพิเศษเพื่อให้ญาติดูแลเพื่อให้ญาติทำการรักษาหรือว่านำตัวออกมารักษาที่โรงพยาบาลข้างนอกดีกว่าอยู่เป็นภาระให้เรือนจำนะครับอย่างที่สามนะครับนั่นก็คือนักโทษที่พิการหรือว่าทุพพลภาพนะบางคนขาขาดสองข้างเอาไปนั่งเฉยๆอยู่ใต้กองงานเอาไปนั่งเฉยๆอยู่ใต้เรือนนอนมันไม่มีประโยชน์ครับเป็นภาระของเรือนจำนะครับนะไม่สามารถขยับเขยื้อนตัวได้อาจจะเกิดอุบัติเหตุในขั้นตอนของการจับกุมหรือว่าในขั้นตอนของการหลบหนีนะครับสุดท้ายนะครับกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงนะครับเป็นผู้ป่วยทุพพลภาคนะครับลักษณะแบบนี้ก็สามารถยื่นขอทำพักโทษเป็นกรณีพิเศษได้นะครับอย่างสุดท้ายนะครับนั่นก็คืออย่างที่สี่นะครับนักโทษที่ทำประโยชน์ให้กับเรือนจำนะครับหรือว่าช่วยเหลือราชการนะครับทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติอย่างเช่นเป็นนักกีฬานะครับเป็นเจ้าหน้าที่ช่วยเหลือ งานต่างๆของทางเรือนจำนะครับลักษณะแบบนี้ก็จะเข้าเงื่อนไขของการทำพักโทษเป็นกรณีพิเศษเช่นกันนะครับในกรณีที่นักโทษนะครับไม่มีผู้อุปการะนะครับอาจจะเป็นคนจรคนเล่ร่อนนะครับหรือว่าไม่มีญาติพี่น้องนะครับไม่สามารถติดต่อญาติพี่น้องได้นะครับลักษณะแบบนี้นะครับถ้าเข้าเงื่อนไขของการได้รับการพักโทษนะครับไม่ว่าจะเป็นการพักโทษปกติหรือว่าพักโทษเป็นกรณีพิเศษก็แล้วแต่นะครับทางเรือนจำก็สามารถนะครับ หาผู้อุปการะให้กับนักโทษเหล่านี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับนะเราก็บอกเรือนจำว่าผมไม่มีญาติพี่น้องผมไม่มีที่อยู่อาศัยเป็นหลักแหล่ง ทางเรือนจำนะครับเขาก็จะไปติดต่อมูลนิธิองค์กรการกุศลหรือแม้กระทั่งวัดก็สามารถรับเป็นผู้อุปการะนักโทษเหล่านี้ได้นะครับเมื่อเราได้รับการอนุมัติจากคณะกรรมการนะครับให้ทำการพักโทษนะครับเราก็ออกมาใช้ชีวิตนะครับพักอาศัยอยู่กับมูลนิธิ หรือว่าองค์กรการกุศลนะครับทำงานให้กับองค์กรเหล่านี้ทำงานให้กับมูลนิธิเหล่านี้นะครับจนกว่าจะสิ้นสุดขบวนการพักโทษนะครับนี่ก็คืออีกหนึ่งวิธีนะครับที่ทางกรมราชทัณฑ์หรือว่าทางเรือนจำนะครับหาทางออกให้กับนักโทษที่ไม่มีญาติหรือว่านักโทษที่ไม่สามารถหาผู้อุปการะได้แต่เข้าเงื่อนไขของการทำพักโทษทีนี้นะครับเรามาพูดถึงขั้นตอนของการทำพักโทษความจริงแล้วขั้นตอนของการทำพักโทษก็ไม่ได้สลับซับซ้อนอะไรนะครับ วิธีการนะครับก็คือว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาจะทำการประกาศชื่อนะครับใครบ้างที่เป็นผู้โชคดีที่ได้รับการพักโทษเข้าตามเงื่อนไขของกรมราชทัณฑ์นะครับหลังจากนั้นนะครับเจ้าหน้าที่เรือนจำเขาก็จะทำการนะครับสำรวจนะการสำรวจตรงนี้นะครับเขาก็จะเก็บข้อมูลเกี่ยวกับนักโทษนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับชื่อที่อยู่อาศัยที่ชัดเจนนะครับชื่อของผู้อุปการะนะครับภูมิลำเนานะครับอาชีพของผู้อุปการะ ขั้นตอนนี้อาจจะเรียกว่าการสืบเสาะก็ได้นะครับนะทีนี้นะครับเอกสารที่เราต้องเตรียมไปให้กับทางเรือนจำนะครับหนึ่งก็คือนะครับสำเนาทะเบียนบ้าน ของเราเองสำเนาทะเบียนบ้านของผู้อุปการะสองก็คือบัตรประชาชนของเราเองและก็บัตรประชาชนของผู้อุปการะหากมีวุฒิการศึกษาหรือนะครับใบอบรมอะไรก็แล้วแต่นะครับเราก็สามารถแนบเพิ่มไปได้เพื่อนะครับแสดงถึงความนะครับรู้ความสามารถแสดงถึงอาชีพที่เราจะนำไปประกอบหลังจากพ้นออกจากเรือนจำนะครับทีนี้นะครับเมื่อเจ้าหน้าที่ทำการสำรวจเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ต้องแจ้งให้ญาติทราบนะครับว่าให้ไปขอใบรับรองความประพฤตินะครับหรือว่าพสามพสี่กับหน่วยงานราชการนะครับฝ่ายปกครองหรือว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับเพื่อที่จะรับรองความประพฤติของผู้ที่จะอุปการะตรงนี้สำคัญนะครับเพราะว่าถ้าไม่มีใบนี้ปุ๊บนะครับไม่สามารถทำพักโทษได้เพราะมันเป็นเอกสารยืนยันนะครับว่ามีคนที่จะรับอุปการะเราจริงๆและก็ความประพฤติของผู้อุปการะเนี่ยเป็นยังไงนะครับใบนี้ค่อนข้างที่จะสำคัญนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็ไปคัดสำเนานะครับ คำพิพากษาส่งให้กับเรือนจำเมื่อทางเรือนจำรวบรวมเอกสารที่ผมกล่าวมาข้างต้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเขาก็จะยื่นไปยังคณะกรรมการนะครับเพื่อให้พิจารณานะครับว่าเอกสารเนี่ยถูกต้องไหม ถ้าถูกต้องปุ๊บทางเรือนจำก็จะยื่นไปยังนะครับกรมราชทัณฑ์ เขาก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่คอยคัดกรองนะครับแล้วก็นะครับทำการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะอนุมัติปล่อยตัวหลังจากนั้นนะครับเขาก็จะแจ้งมายังเรือนจำให้ทราบว่านักโทษที่ได้ทำการยื่นเอกสารไปนะครับได้รับการอนุมัติในเรื่องของการทำพักโทษทางเรือนจำก็จะเอาเราออกไปอบรมในโครงการต่างๆนะครับอาจจะเป็นโครงการ To be number one หรือว่าโครงการโคกหนองนานะครับเพื่อที่จะเตรียมตัวปล่อยเราระยะเวลาในการทำพักโทษทั้งหมดประมาณสองเดือนนะครับหลังจากที่เราได้รับการแจ้งรายชื่อนะครับว่าเราสามารถทำพักโทษได้จนไปถึงขั้นตอนของการปล่อยนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับของการทำพักโทษที่ผมนำมาเล่าให้ฟังนะครับหากผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆไว้ณที่นี้ด้วยนะครับอย่าลืมไปกด Subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกับผมด้วยนะครับสุดท้ายนี้ขอให้เพื่อนๆจงมีแต่ความสุขความเจริญขอบคุณมากมายจากใจจริงช่อง Hello Test ขอบคุณครับผม